เพื่อนคนจีนคนนี้อยู่ที่เชียงใหม่มาเกือบ สิบ ปีแล้วคนมาทายกันว่าเขาอายุเท่าไหร่
ทุก
บอกเลยว่าเหนือความคาดหมายนี่ฮาวเนาไฮวันนี้จะมาบอกข้อดีข้อเสียของการอยู่ประเทศไทย ข้อดีเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นว่าเจริญอาหารมาก สวบเข้าไปสวบหนึ่งสวบสองหูบสามหูบสี่ทุกอย่างอร่อยถูกปากเรามาก
ทุก
แต่ข้อเสียก็คือประเทศไทยคือฝุ่นเยอะโคตรๆคอนโดที่บิมอยู่ในห้องเล็กนิดเดียวแต่ว่าต้องดูดฝุ่นแทบทุกวันเลยอะมาอยู่ได้อาทิตย์เดียวไม่ไหวแล้วทุกคนต้องถอยนี่เลยน้อง Dreamy วี เก้า เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะเล็กกระทัดรัดอย่างที่เห็นว่ารอบที่แล้วอะตอนอยู่จีนแล้วก็ใช้ Dreamy เอส สิบสอง Pro ทำให้งานบ้านเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น
คือ
แต่รอบนี้กลับมาประเทศไทยก็เลยซื้อเครื่องเล็กๆมาแบบนี้ค่ะ หัวดูดพื้นของเขาคือหมุนได้เยอะมากอะทุกคนซอกซอนได้ทุกมุมแล้วหมุนแรงเวอร์น้ำหนักก็เบาเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่มีแรงเปิดขวดน้ำแบบเราหรือจะเป็นผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ก็ใช้งานง่ายกดปุ่มปุ๊บก็ได้เลย
หรือ
ฟังก์ชันไม่น้อยเลยเขามีถึงสี่หัวแปรงหัวแปรงแรกก็ใช้ดูดพื้นไปแล้วใช่ไหมแต่หัวแปรงนี้พิเศษขึ้นอีก เครื่องเล็กๆแค่นี้แต่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังเพราะแรงดูดของเขาคือสูงมาก แรงดูดถึง สองหมื่น พี เอ หัวนี้เหมาะกับดูดที่นอนหรือว่าดูดพรมนะทุกคนเพราะแรงดูดเขาสูงมากทุกคนดูสิ คนที่เป็นภูมิแพ้แบบนี้มาคือถูกใจตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มากเพราะว่ามันเล็กจริงๆ แต่ถามว่าใช้ดีไหมอันนี้มันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ เพราะว่าสามีเป็นคนใช้จ้างานบ้านเราไม่เคยทำเลย อุ้ยขายขิงอีกแล้วขายเครื่องดูดฝุ่นต่อก่อนไม่ได้เลยขิงมันเยอะเพื่อนแล้วนี่อะไรเนี่ยฉันนอนกับไรฝุ่นขนาดนี้เลยหรอขนาดผ้าปูที่นอนเพิ่งซักไม่ถึงสามวันแล้วเขายังมีหัวแปรงขนาดเล็กแบบนี้อีกทุกคนคือซอกซอนตามมุมต่างๆ
ขนาด แล้ว
คอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดเอยไรเอยและอีกหัวหนึ่งหัวแบนอันนี้สามารถดูดในซอกหลืบเล็กๆได้ คอนโดไม่ได้อยู่นานก็เลยเอาไปดูดตามพวกมุ้งลวดต่างๆ หรือว่าจะเป็นตามซอกซอนโซฟาหัวเล็กอันนี้ก็คือซอกซอนได้ถึงใจเวอร์แรกใช้เครื่องใหญ่บิมไม่คิดว่าเครื่องเล็กมันจะแรงขนาดนี้นะ
ตอน
เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ตรงแคปชั่นนะทุกคนก็ไปกดตามๆกันได้พอใช้เครื่อง Pro เข้ามาแล้วเนี่ยพอมาเครื่องเล็กบิมก็ถือว่าเขาทำได้ดีในราคาที่มันน่ารักโคตรๆเห็นตัวจิ๋วๆเขาเป็นตัวกรองฝุ่นระดับไซโคลนฝุ่นเล็กแค่ไหนเขาก็ดูดขึ้นมา ค่าจ้างในการทำงานบ้านนะคะ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะของคุณกิติกรีดเลือดออกมาเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วคนคนนี้
ติ
แล้วนางติดการอยู่จีนก็คือสั่งกาแฟร้อนมาค่ะสักพักหนึ่งกินไม่ไหวสั่งกาแฟเย็นมาเพิ่มแล้วเอากาแฟร้อนเติมใส่น้ำแข็งแล้วล่าสุดคุณกิติต้องปรับตัวให้เข้ากับอากาศประเทศไทยด้วยค่ะ จะทานน้ำร้อนน้ำอุ่นตลอดเวลาไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็คือสงสัยว่าฉันจ้างแม่บ้านทำความสะอาดคอนโดกับค่าขนมจีนน้ำเงี้ยวของคุณกิติเนี่ยอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน นางกินถ้วยที่หนึ่งถ้วยที่สองถ้วยที่สามไม่อิ่ม นางกินไปสามถ้วยนางบอกว่าเหมือนไม่ได้กินอะไรเลย แต่ว่ายกนิ้วให้ โอ้โห